บางทีเราเราเสพสื่อปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังต้องต้องระมัดระวังเลยว่าสื่อปัจจุบันบางทีก็ไม่ได้เสนอถึงเรื่องของความจริงชัดเจนมันคือความจริงในมุมมองของคุณหรือมุมมองที่คุณเห็น มันก็เปรียบเสมือนกับอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ความจริงนะแต่มันเป็นความจริงในในทัศนคติของคุณหรือความจริงในมุมมองที่คุณเห็นนั่นแหละ ในขณะเดียวกันมันอาจจะมีมุมมองความจริงด้านอื่นที่หลบอยู่หรือเปล่าหรือซ่อนอยู่หรือเปล่าเหมือนกับที่อ่าที่เกดเห็นชาวช้างโดนว่าแบบทำไมเอาช้างมาดราม่าทำไมเอาช้างมาหากินเอาทำไมเอาช้างมาอย่างนี้แต่พอเรามาดูเรามาสัมผัสเรามาเห็นเรากลับรู้ว่าอ๋อโอเคมันมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่มันมีเรื่องราวต่างๆที่ซ่อนอยู่มันมีมันมีทุกอย่างเลยอะเราเราก็แค่ต้องมาพิสูจน์ว่าอ้าวเขาเอาช้างมาหากินจริงไหมเขาทรมานช้างจริงหรือเปล่า เขาทำแบบที่ทุกคนพูดจริงหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันไม่จริงเรากลายเป็นคนที่ส่งต่อกรรมที่มันไม่ดีอะต่อไป ประโยชน์อะไรใช่ปะล่ะ เอาจริงๆดราม่ามันอยู่ในทุกสังคมนะที่เกดเห็นน่ะมันอยู่ในทุกสังคมแหละในทุกในทุกที่ดราม่ามันมีแต่ดราม่าแล้วเกิดประโยชน์ไหมมากกว่า ถ้าดราม่าแล้วมันไม่เกิดประโยชน์มันเป็นแค่เรื่องซุบซิบนินทาหรือมันเป็นแค่เรื่องที่พูดไปแล้ว แล้วได้ความสะใจแล้วถามคำนึงว่ามันได้อะไรต่อหรอมันทำให้ชีวิตดีขึ้นไหมมันทำให้น้องช้างได้กินได้อยู่ไหมมันทำให้ มันทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าถ้ามันไม่ก็เสียประโยชน์ค่ะไร้ไร้สาระเสียเวลา